เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Tergky แล้วนะครับ อันในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าของผมนะครับที่ผมจะมาทำมาทำเป็น server proxmox กันนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า dell optiplex 790 นะครับ ในวันนี้ผมจะนำเครื่องนี้มาทำเป็น server proxmox ของผมนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้มาสอนทำ server proxmox นะครับ แต่เพียงแค่ให้เพื่อนๆมาดูว่าผมนำเครื่องนี้มาทำเป็น server proxmox ได้อย่างไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับ เราก็จะมีด้วยกันทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ผมจะใช้ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด สาม ลูกด้วยกันนะครับ อ่าโดยลูกแรกก็จะเป็น เอส เอส ดี นะครับ ที่จะใช้ในการติดตั้งระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ลูกที่ สอง ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดานะครับ อันนี้จะใช้ในการเก็บข้อมูลทั่วไปนะครับ ลูกที่ สาม จะเป็น NVMe อันนี้ผมจะทำการแปลงผ่านสล็อต พี ซี ไอ Express ไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะใช้ในการติดตั้งแล้วก็ test ระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับเพื่อนๆต่อมาในส่วนของแรมนะครับ ผมจะใช้แรมทั้งหมด สิบหก จิก โดยจะใช้แรม สอง ใบนะครับแปดบวกแปดนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดแลน การ์ดแลนผมจะใช้การ์ดแลนสองใบนะครับ แล้วก็รวมที่อยู่บนเมนบอร์ดด้วยอีก หนึ่ง ก็จะเป็นทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกันนะครับ โดยพอร์ตแรกที่อยู่บนเมนบอร์ดผมจะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิดผ่าน Work on LAN นะครับสำหรับพอร์ตนี้จะไม่มีการใช้ network ภายนอกเลยนะครับเพื่อนๆ จะอยู่เพียงแค่ในแลบนะครับ ต่อมา network ที่เราใช้ในการ test นะครับ ก็จะอยู่ที่พอร์ตที่ สอง พอร์ตที่ สาม นะครับ ที่เป็นการ์ดแลน ที่เราจะเสียบเข้าผ่านสล็อต พี ซี ไอ นะครับ อุปกรณ์สำหรับในการติดตั้งของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะนำอุปกรณ์พวกนี้ใส่เข้าไปอย่างในเครื่องเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะต้องใส่แรมเข้าไปก่อนนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทั้ง สล็อตที่เป็นสล็อตที่ หนึ่ง สล็อตที่ สอง ของแรมนะครับ หลังจากที่ผมใส่แรมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของการ์ดแลนต่อเลยนะครับ ใส่ไปที่สล็อต พี ซี ไอ หนึ่ง ใบนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ วัน หนึ่ง ใบนะครับ เพื่อใช้ในการ test อ่า network นะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่เป็น NVMe ผ่านสล็อต พี ซี ไอ Express เช่นกันนะครับเพื่อนๆ ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ใส่ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ให้เสร็จเลยนะครับ สำหรับถาดใส่ฮาร์ดดิสก์ของ Dell นะครับ เราก็ใส่ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ เราเพียงแค่งัดถาดออกเสร็จแล้วเราก็ใส่ รูให้ตรงกับรูของฮาร์ดดิสก์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของถาดนี้ข้างล่างเขาจะสามารถใส่ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ที่เป็น สองจุดห้า ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใส่ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า ไว้ด้านล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมประกอบอุปกรณ์ลงบนคอมพิวเตอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไปสร้างไฟล์บูตของผมต่อนะครับ ในการสร้างไฟล์บูตนะครับ ผมก็จะเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เป็นของ Proxmox ที่อยู่บนหน้าเว็บ Proxmox ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้โปรแกรมที่ใช้ในการบูตก็จะเป็นอ่า Rufus ที่มาสร้างบูตให้กับเรานะครับ หลังจากที่ผมสร้างไฟล์บูตลงบนแฟลชไดรฟ์ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการติดตั้งระบบปฏิบัติการเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาตั้งค่าในส่วนของ BIOS ของผมนะครับ หากเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมนะครับ ในการตั้งค่า BIOS ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ผมก็ให้เครื่องของผมนะครับทำการบูตผ่านแฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราบูตแฟลชไดรฟ์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการติดตั้ง Proxmox แล้วนะครับ ซึ่งคลิปที่สอนในการติดตั้งผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นที่ ยู ไอ พี ของเครื่อง Proxmox ของผมขึ้นมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปทดสอบดูนะครับ ว่าเราสามารถเข้าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หลังจากที่ผมเข้ามาดูแล้วนะครับ เครื่องของผมสามารถเข้าใช้งานได้ดีนะครับ ต่อมาผมก็จะมาดูในส่วนของ การ์ดแลนของผมว่าขึ้นครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ของผมขึ้นครบทั้งหมดสามลูกหรือไม่นะครับ อ่า ตอนนี้เครื่องผมก็ขึ้นครบตามที่ผมต้องการแล้วนะครับ ผมก็จะ shutdown เครื่องลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนำเครื่องนี้ไปไว้ที่ใต้โต๊ะทำงานของผมเท่านั้นเองนะครับ เหตุผลที่ผมนำเครื่องนี้ไปไว้ใต้โต๊ะทำงาน เพราะว่าผมไม่จำเป็นจะต้องใช้สวิตช์ในการปิดเปิดนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ผมจะใช้ทำการเปิดเปิดผ่าน Work on LAN ที่อยู่บน Home Assistant ของผมนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับในการติดตั้ง server Proxmox ลงบนคอมพิวเตอร์เครื่องของผมนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้มาสอนอะไรเพื่อนๆเลยนะครับ เพียงแค่มาทำให้กับเพื่อนๆดูเท่านั้นเองนะครับ หากคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Tergky ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ